สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้ มาเบิ่งน้องชมพู่ล้างรถครับกับน้องม่อนครับ มื้อนี้ขยันเป็นพิเศษครับบ่ได้อวดร่ำอวดรวยดอกครับพี่น้องรถก็มีตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วตั้งแต่บ่ทันสร้างช่อง YouTube พู้นครับ มาเบิ่งครับ
เราก็แค่มายืนชมนะคะ เป็นกำลังใจให้
เอา
สม น้ำ
อีหยังอะ ทักมาว่าจะไปแล้วนะ ไปใส่ มาส่งเรื่อยๆ เออกระตอบมาโหลด นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังมาล้างรถให้พ่อกันนะคะเพราะว่า
นี่พ่อตรงนี้มันมีรอยน้ำ
รู้สึกขยันนะคะ อยากเล่นน้ำซึ่งเปียก
พ่อตรงนี้มีรอยน้ำ มันคือรอยอย่างวะ
นี่นะคะ
รอยอันนี้ซื่อ
ไปอย่างไม่อย่าง สม น้ำนา
ตีเขียวม่อนอยู่
มายืนสุดน้ำหน้านะคะ
ทำไมไม่มาล้างรถช่วยฉันล่ะ
หากกำลังเหนื่อยกำลังท้อฉันจะขอให้กำลังใจ เดินทางด้วยคำนี้ สม น้ำนา สม น้ำนา
เอาม่อนก็มาล้างนี่ล่ะ
มาล่ะคนละฟัง
เอา เฮ็ดทรงผมจั่งซั้นบัดนี้ <laughs>
ขี้ตาฟันสั่ง้นี่หาโตปุ่นนะ
โอ นั่นแล้วขี้ตากับปั้นสร้างในหาโตพู้น ไปล้างรถ
โอ้ยไม่มีกำลังใจ
มีกำลังใจหยัง
มันมีเพลงให้เต้น เอา ผู้บ่าวเซล เฮ้มาดึงรถแบบ ล้างรถซื่อๆก็มีคนเซลเนาะโอ้เงิดแหละ อันนี้เราก็ล้างฟองนะคะ แล้วก็ให้พ่อมา ล้างน้ำ ต่อ ตอนนี้ก็ไม่มีใครมาล้างช่วยเราเลยนะคะทุกคน คือแบบว่า ล้างคนเดียวอ่ะ ปวดแขนเนาะดูไหม ก็ใครที่เป็น FC นะคะ อยากมาล้างรถช่วยก็ยินดีเลยนะคะ ใครใจดีก็มาล้างรถซอยหน่อยเด้อจ้าเด้อเด้อ นะคะล้างไปล้างไป มีสนี2ตัวนะคะ รอให้เราไปถ่ายรูปให้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็ล้างน้ำออกนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราล้างฟองเสร็จแล้ว เราจะมาล้างน้ำออกกันนะคะ เฮ้ยอย่าอยู่ไก่จะเสียงเลย นี่นะคะแล้วก็ล้างน้ำสะอาดไป ตรงนี้มันไม่ออก ล้างไปให้ทั่วๆนะคะมันร้อน แล้วก็เปลี่ยนฝั่งซ้ายมันบ่ฮอด นี่ ได้ สะอาดวัสนี นี่นะคะก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ปิด ปิด พอแล้ว มาตรวจ
เอ้ย
ดูซิ
สะอาดอยู่เหรอ
สะอาดแล้วเนาะระดับหนูแล้ว
เอาบางนี้เป็นอีหยังที่เป็นจังซี่
เอามันเป็นห้อยอยู่แล้วว่ามันหนูเฮ็ด
ว้าว เอานี่เด้อน้ำดำนี่เด้อ
เอามันเป็นฟิล์มข้างในมันหลอก
อ๋ออันนี้เด้อ
มันเป็นห้อยสีมันหันหลอกนี่นะ
แม่น
โอ้
แม่นนี่เด้แม่นคือกันบ่
แมนมันเป็นจะโดนแล้ว
กันละขี่ไปสมบุกสมบันหลาย
พี่ขอตะปาจะดูเนาะ
เอา สะอาดอยู่พี่น้องสะอาดอยู่ผ่านผ่าน ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วนะคะทุกคนเป็นไง ล้างสะอาดมาจ้ะคุณบอส ผ่าน มันนี่กะมีหยังมาจากแคมถ่ายคลิปล้างรถซื้อๆเพราะว่าหนูไม่มีหยังทำก็เลยเป็นเด็กดีหนึ่งวันนะคะมาล้างรถให้พ่อก็วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย